ค่ะค่อยๆวางนะคะ
ตัดคลิปไปแล้ว
ติดสีนี่ก่อนนะคะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เออเออ
อันนี้อันนี้
เอาไปดูทีหนึ่งนี่
ต้นไม้
ต้นไม้เราสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้คุกกี้
สวยงาม
ดี ไอ วาย
ส
สวัสดีค่ะ
วัสดีค่ะ
วันนี้เรามีคุกกี้ ดี ไอ วาย มาให้เด็กๆลองทำกันดูนะคะ อ่าน้องปันปันลองเปิดกล่องดูเลย วันนี้มีพี่คิวมาด้วย ในกล่องมีอะไรบ้างบอกเพื่อนๆสิ ค่อยๆจับลูกเดี๋ยวคุกกี้แตก อันนี้คือ คุกกี้นะคะสำเร็จแล้วทางร้านเขาอบมาให้เราแล้วนะคะ
หนู
แล้วก็มี อันนี้คือช็อกโกแลต ไว้โรย
อยาก
แล้วก็มีอะไรคะ
แม่
ครีมบีบนะคะ เขาทำเป็นเซตมาให้เราแล้วนะคะ
แม่หา
อ้าวน้องปันปันเจอรูปอะไรคะ ให้เพื่อนดูหน่อย
ตี
คิตตี้พี่คิวรูปอะไร
เป็ด เป็ดเป็ดเป็ด
อ่าเป็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันด
แกะเลยูนะ สี แกะเลยนะ สีเอาหนูเอาอันนี้ แกะเลยนะ แกะเลย
ได้ได้
อู้
ค่ะค่อยๆวางนะคะ
เอานี่
โบ เดี๋ยวคราวหน้าตอนตัดต้องลองตัดถุงเล็กๆก่อนนะ อ่าตรงไหนอีก
จ๋าน้องผิงผิงก็มา
ขอ เอาแมว
เอาอะไรมา
เอาแมว
อย่าไปอย่า
ให้ดูดิทำไม
ด้วย
ไปอมไว้ที่ฟันนะลูก
พ่อดู
โหอยากได้เป็ด
โอ้สวยไหมคิวซี่
ขอแมวได้ป่ะ
อันนี้หนู อันนี้
ว้าว
เป็ด อันนี้อันนี้
เอาไปดูทีหนึ่งนี่
ต้นไม้
ต้นไม้อันไหน
งับอร่อยไหมคะ
หรือจะเอาหนู
อยากอยากได้แมวอ่ะ
อร่อยไหม
ให้น้องไปก่อนอันนี้ก็ได้เหมือนกัน
เยี่ยมไหม
อันนี้ก็น่ารักมาตัดให้ติดสีนี้ก่อนนะคะ
เยี่ยม
เอ๊ะเอ๊ะ
เออเอออร่อยไหม รสชาติเป็นยังไงเนี่ยพ่ออยาก
รสชาติมันหวานมาก
พ่อชิมมั้งสิ ป้ายไปตอนนี้พ่อมา
พี่ขอสี
หวานเจี๊ยบเลย
ปันพี่อืมคิวขอสีดำ
โอ้อันนั้นเยอะเกินลูกอ่ะ
คิวอยากได้สีขาวโอ้โห
แม่ด
เกิดการบีบมากเกินไปตรงนี้นะคะ
ู ผู้ชมด้วยผู้ชมไปข้างหลังนู้น
ผู้ชม ผู้ชมกำลังสำรวจใช่ไหมคะ
นี่ไงอันนี้เป็นเชฟผิงผิง
เชฟพิง
มาสเตอร์เชฟ
กำลังตรวจสอบให้อยู่นะคะว่าขนมอร่อยไหม
บอกไม่ทาก็อร่อยแล้วค่ะ
อ่ะของไปเอาตัวนี้ไปบีบแทนลูก น้องบอกว่า
โอ้พี่คิวเหมือนจะสวยอะ
เออ
ของมันมันก็อ้วนท้วนดีค่ะพ่อ
ชิ้นนี้ดูดิมีลวดลายมีตัดขอบด้วยดูสิของพี่คิว
อันนี้ของพี่คิวนะคะของปันปันก็มีนะคะ
ดูที่สองคนนี้ ใครจะทำสวยกว่ากัน
อันนี้ของปันปันกำลังอวบเลย แมวอวบมากเลย
แมวหูแมวผู้หญิง
อ่ะระวังเกินอีกนะหนูไม่ได้วาดขอบก่อน
โอเค ก็ของหนูยาก
ไปถึงไหนแล้วหนึ่งชั่วโมงผ่านไป
หนึ่งชั่วโมงอะไรล่ะห้านาทีเอง
เออพี่ปุ๊บดูไหม
เหมือนโปเกมอนเลยพี่คิว
อันนี้อันนี้เราสำเร็จแล้ว
โปเกมอนพิกาจูเหรอ
แม่ขอหน่อยลูกแม่ขออ่าแม่ขออ่าแม่ขอ
เสียงดังทำไมไม่ต้อง
ขอ
อ่า
ตั้งสมาธิ
อ๋อน้องวันไปเขากำลัง
อันนี้อันนี้ผลงานชุดแรกนะคะ
ใช้สมาธิ
เดี๋ยวเรารอ
ในชุดแรกใช่ไหม
ใช่
ชุดที่สองคืออะไรอ่ะ
มีตัวอะไรบ้างแม่บอกสิ
มี คิตตี้มีแมวแล้วก็มีเป็ดค่ะ
อันนี้คิตตี้เป็ด
อันนี้เป็ด
แม่
อันนี้
อันนี้
ตัวอะไรเนี่ย
แมวค่ะแมวสีชมพูอ้วนไปหน่อยนึง
แมว
ลองใส่ดูก่อนว่าใส่ได้ไหม
ทำไม
นี่ไง
เ
หมา
โอเคลอง
ออจะยากอย่างนั้น
หมาเมื่อย หมาเมื่อยมือ
อ้าวจะเสร็จแล้วเนี่ยต้องพยายามสิ
อ่ะใกล้เสร็จแล้ว อ่ะพ่อก่อน
หมาเมื่อยมืออ่ะ
น้องยังไม่บ่นเลย
เอาต้นไม้หรือเอาไก่
ต้นไม้ ต้นไม้สีเขียวเลยใช่เปล่า
แอบดูนะ มาที่แม่จะตกแต่งให้ดู
อย่าถ่ายดิแม่แม่ทำไม่สวยเดี๋ยวแม่อาย
อ่า อย่าแพ้ ถึงไหนละดูสิ
ยังไม่ถึงไหนเลย
ว้าว
ยังไม่ถึงไหนเลยครับสิ
หมดเลยจมูกปากหายหมดเลย
Dark นี่ ชอบ dark
แม่
น้องวันปันล่ะต้นไม้สวยจัง
ของแม่ไม่รู้จะเป็นไก่เปล่า
ดูของแม่สิ ของแม่นี่เหมือนไก่ติดล้อเลย
แม่ทำปีกก่อน
ใช่
อื้อหือ รถมาเลยแม่ นู่น
ความหวานไง ของแม่เสร็จแล้ว
ของคิวก็เสร็จแล้ว
ว้าววันปานก็จะเสร็จ
ของแม่ไก่ติดล้อ
ของคิวก็เสร็จ
แล้ว
ก็ไม่มีสมาธิอะสิ
อ่า นี่ตัวนี้เริ่มเซ็ตแล้วเห็นไหม
ว้าว
ไม่เห็นหน้าเห็นตาอะไรเลย
แม่ แม่จ๋า
แป๊บนึงแป๊บนึง ขอขอเติมหน้าเติมตาก่อน
แม่ แม่ หนูทำไปเลยได้เปล่า
ใหญ่มันไม่เหลือเยอะสิ
อันนั้นอันนั้นต้นมาตรงต้น
พี่คิวเขาเติม ลูกตาลูกปากสวยใช่ เอาไม้ออกอ่าทุบ
อืม
นี่สีดำแฮะ
ออก
อ่ะต้นอ่ะ
ปันจะเสร็จแล้ว สุดท้ายแล้ว
ต่อไปก็ต่อ
ผู้ชมเป็นยังไงบ้างคะชิมแล้วอร่อยไหมคะ ชิมแล้วอร่อยไหมคะ
แม่เลย บ้านใช้ไม้แบบนี้
เป็นตัวแล้ว
ว้าวเดี๋ยวรอเอาเคลียร์ให้เท่ากันแล้วมาวางไว้
อ่ะมาวางอ่ะมาวางไอ้กลาง
พี่คิวช่วยน้องตกแต่งใช่ไหม
อ่ะตรงนี้ค่ะต้นไม้
ว้าวว้าว
นี่เราได้ผลงานแล้วสองเซตนะคะ
ว้าวว้าวว้าวสวยหมดเลย
ชุดที่สองเอาพ่อทาย
อ่าเดี๋ยวก่อนจ้า
เดี๋ยวก็ต้องไปล้างโต๊ะอีกแล้วใช่ไหม
แม้ว่าชุดที่สองนี่ดูดีกว่าชุดแรก
ไม่เป็นไรเป็นจินตนาการไง
ใช่ไหม เริ่มเข้าที่ชุดแรกนี่ยังไม่ค่อย
ชุดแรกของไหนอันไหนอ่ะ
ว้าวสวยจัง
อันนี้กลุ่มปันเหรอ อันนี้ของปันหมดเลยเหรอ
ของปันกับพี่คิวไงจำเป็ดตัวเองไม่ได้เหรอ
อันอัน อันนี้ของพี่คิวเหรอ
อ๋อสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้คุกกี้
สวยงาม
ดี ไอ วาย
กินได้ยัง
ผลงานของน้องปันปันกับพี่คิวนะคะ เราก็ให้ครีมเซ็ตตัวแล้วเราถึงจะทานได้นะคะสำหรับวันนี้บอกเพื่อนๆสิคะ
ทำคุกกี้
น้องปันปัน ทำอะไรบอกเพื่อนสิ
ทำคุกกี้
อ่าทำคุกกี้ ดี ไอ วาย สวยไหมคะ สวย
สวย
ชอบไหมคะ
ชอบ
ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เข้าไปที่ Facebook ใช่ไหมคะ Cake Made นะคะ ดูรายละเอียดใน Facebook นะคะ แล้วก็สามารถสั่งมาทำให้น้องๆทำได้ที่บ้านเลย
เฮ้ยเซ็ตตัวแล้ว
แล้วของอันนี้จะ
ตรงตรงนี้มันแข็งมากไป ตรงนี้มันแข็งมาก
อ่าบ๊ายบายเพื่อนๆยังน้องปันพี่คิว
ตรงนี้ตรงนี้ ปุย
ฝากอะไร
กดไลค์
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เพื่อนก่อนค่ะ
ปุย
อ่า พอถ่ายได้ยัง
อย่าอะไรแหละ